พร้อมเรียบร้อยแล้ว
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพามาสัมภาษณ์ท่านรองผู้อำนวยการสำนักอนามัยนะครับ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมในวันนี้นะฮะขออนุญาตสอบถามท่านนะฮะวันนี้มีจัดกิจกรรมในเรื่องของการล้างห้องน้ำแล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำเพื่อต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะวันนี้กรุงเทพมหานครโดยสำนักอนามัยนะคะ เราร่วมกับสำนักงานเขตตลิ่งชัน สถานีขนส่งผู้โดยสารสายใต้ รวมทั้งผู้แทนจากบริษัท SC นะคะพลาซ่าซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่เรามาร่วมกันทำกิจกรรมรณรงค์ล้างห้องน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกรุงเทพมหานครนะคะได้ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ในเรื่องของการรณรงค์ดูแลห้องน้ำสาธารณะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับประชาชนนะคะ โดยเฉพาะสถานีขนส่งเนี่ยในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เทศกาลปีใหม่ก็จะมีประชาชนเนี่ยมาใช้บริการ เพราะว่าเขาจะต้องเดินทางออกต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมเรื่องห้องน้ำเพื่อให้ห้องน้ำนะคะ มีความสะอาดถูกสุขลักษณะ มีวัสดุอุปกรณ์พร้อมให้กับประชาชน ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญนะคะ วันนี้นะคะกิจกรรมเป็นไปด้วยดีเรามาล้างห้องน้ำนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมเดินรณรงค์ให้กับประชาชนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดที่อยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารสายใต้อันนี้นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณเลยก็คือผู้แทนของสถานีขนส่งผู้โดยสารสายใต้ ผู้แทนจากบริษัท SC Plaza ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ได้ให้ความร่วมมือกับกรุงเทพมหานครและสำนักงานเขตตลิ่งชันเป็นอย่างดี อันนี้ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ ที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะ ท่านสามารถมั่นใจได้ว่าห้องน้ำที่เราจัดเตรียมไว้ห้องน้ำสาธารณะทุกแห่งทุกสถานที่มีความพร้อมที่จะรองรับประชาชนมาใช้บริการได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับนะคะ ไปต่างจังหวัดโดยสวัสดิภาพค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่านขอบคุณครับ ผมชิษณุพงษ์นันทศิวัฒกุล คนข่าวกทมรายงาน